โอเคครับทุกคนก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมเดียร์Manosukกันเช่นเคยนะครับทุกคนวันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมมาเล่นเกมมังกร นะครับทุกคนนะครับผมเกม เกม มังกรนะครับทุกคนนะครับทุกคนนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้ก็ กำลังจะทำการต่อสู้กันนะครับทุกคนนะครับผม โอเคครับผมมังกรไฟไปก่อนเลยนะครับผมทุกคนขอให้ลากผมก็จะลากนะครับทุกคนนะ ลากไปไฟใส่ คู่อารินะครับทุกคนนะครับผม เหมือนกับม้านิมังกรที่ปรับ ที่จะชิงมังกรนะครับผม นี่นะครับผมฆ่าได้ตัวหนึ่งครับทุกคนนี่คือคือการ ฝึกซ้อมต่างๆนะครับผมฝึกซ้อมวิชาต่างๆนะครับทุกคนนะครับผม โอ้นี่ก็คือการใช้ไฟอะไรต่างๆนะครับทุกคนนะครับผม คือการใช้ไฟ แบบว่าการทำต่างๆนะครับผมการทำ ฝึกวิชาของมังกรนะครับผม มังกร กระดูก ซี่โครงกระดูกนะครับทุกคนนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้ก็ กำลัง จะเผาไหม้ ตัวร้ายตัวละครร้ายนะครับทุกคนนะครับผมทุกคน ตัวนี้ก็ กำลังจะ ยิงยิงยิงเข้าไปโอ้โหยิงเลยครับทุกคนตอนนี้นะครับผม ยิงเข้าไปแล้วตอนนี้ นี่ครับทุกคน โอ้โหมีการอัปเดตใหม่ด้วยนะครับทุกคนมีการมี ตัวร้ายตัวละครร้ายก็มีลูกโป่งด้วยนะครับทุกคนนะครับผมเมื่อกี้ <laughs> ก็ดีอยู่นะครับผมทุกคนนะครับผม โอเค โอ้โหทุกคนมีเหยี่ยวดำด้วยนะครับผมทุกตอนนี้นะครับทุกคนโอ้ เย้ทุกคนผมว่าผมได้เลเซอร์ไฟมาแล้วนะครับผมทุกคนนะครับผมตอนนี้ผมได้เลเซอร์ไฟมาแล้วนะครับผมทุกคน นี่นะครับผมลุกเป็นไฟมากเลยนะครับทุกคนโอ้โห ผ่าตรงฟงไฟเลยนะครับทุกคนนะครับผมตอนนี้นะครับผมทุกคนนะครับทุกคน โอเคนะครับผมตอนนี้ผมก็จะ ได้ลำดับถัดไปนะครับทุกคนนะครับผมทุกคนนะครับ ตัวนี้ก็ เราจะไม่ชนะ โอเค ผมก็จะรีบเลยนะครับผมเนาะอาจจะไม่ได้อ่านไม่ทันนะครับทุกคนนะครับผมตอนนี้นะครับ ทุกคนนะครับทุกคนนะ โอ้ไม่ทุกคน โอ้ เกือบตายไปเลยครับทุกคน โอ้โห เกือบไปรอดครับทุกคนตอนนี้เกือบไม่รอดครับทุกคนเกือบไม่รอดครับผม ตอนนี้มียุคเจียวนุกเจียว โอ้โหฝึกนานมากเลยนะผมฝึกในการทำนี่นะผมเดี๋ยวผมจะตัดไปฝึกเสร็จแล้วเลยครับเลยนะครับผมทุกคน โอเคครับผมตอนนี้ก็กำลังฝึกใกล้จะเสร็จแล้วนะครับผมตอนนี้ก็ จากมังกร กระดูกนะครับผมมีแต่ซี่โครงกระดูกเมื่อกี้เป็นมีหนังหุ้มแล้วนะครับ ทุกคนสวยมากเลยนะครับทุกคนทุกคนตัวละครนะครับ ทุกคน สวยมากๆเลยนะครับผมทุกคนตอนนี้ก็ รอ การต่อสู้อย่างครั้งยิ่งใหญ่ อลังการมากมายหลายสตาร์นะครับผมทุกคน เฮ้ยทุกคนโอ้ยิงไม่เข้าเลยครับผมตัวละครร้ายนะครับผม ฝ่ายเขานะผมยิงไม่เข้าโอ้ทุกคนมีผีด้วยโอ้ไม่ยังไงยังไง โอ้ทุกคนตัวนี้มังกรผมเป็นกระโหลก เป็นกระดูกซี่โครงอยู่แล้วครับทุกคน โอ้ทำไมมาเยอะจังโอ้ใจเย็นใจเย็น โอ้โอ้โหโทรศัพท์ผมยิ่งเด็กนะครับผมโอเคครับผมถ้าชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกด subscribe กดไลค์ให้ผมด้วยครับทุกคน